นะครับแบกหามมีแต่สาวงามแต่ว่าทำทุกอย่างให้เธอนะครับ
ของแยนพร้อมบ่
ครับและในขณะนี้นะครับพระเถระผู้ใหญ่นะครับที่เป็นพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ที่ทางวัดพระธาตุพนมและเหล่าข้าโอกาสองค์พระธาตุนะครับได้นิมนต์มาในการพิธีเปิดงานนมัสการองค์พระธาตุพนมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับซึ่งได้เดินทางมาจากหลายอารามด้วยกันนะครับในขณะนี้ท่านเจ้าคุณพระศรีรัตโนบลนะครับรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีวัดวารินทรารามนะครับก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอถวายการต้อนรับด้วยความเคารพนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมนะครับโดยท่านรักษาการวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมและทางสำนักงานจังหวัดนครพนมนะครับโดยท่านกนกพรชัยสนนะครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครพนมนะครับได้ มอบหมายให้กับเจ้าหน้าที่นะครับได้มา ต้อนรับนะครับแขกบ้านแขกเมืองนะครับทั้งไทยและต่างประเทศนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะครับซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันแรกของงานนะครับซึ่งกิจกรรมก็มีตั้งแต่เช้าแล้วก็กิจกรรมด้านในวัดพระธาตุพนมตอนนี้ก็ แน่นไปด้วยงานบุญงานกุศลนะครับไม่ว่าจะเป็นการเสียค่าหัว
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไปใช่ไหม เก็บทุกรายละเอียดใช่ไหม
ครับตรงนั้นเลยนะครับ สำหรับวงปีพาทย์นะครับ เป็นวงดั้งเดิมนะครับที่บรรเลงเสกองค์พระธาตุพนมนะครับมาแต่โบราณโดยวงคำป้องนะครับ วงคำป้องนั้นเป็นวง
ไปฝากน้องน้ำมนต์บ่
มโหรีปีพาทย์นะครับที่บรรเลงสมโภชองค์พระธาตุนะครับมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลนะครับแล้วก็มีการสืบ นะครับสืบวงนะครับในเครือญาตินะครับของสายสกุลคำป้อง นะครับในการรักษานะครับจารีตฮีตคองประเพณีนะครับในส่วนของการมหรสพเสพงานนะครับงานนมัสการสู่มือขวาของพระองค์นะครับแล้วก็ได้น้อมนำมาประดิษฐานไว้ที่ดอยกัปปนคีรีแห่งนี้ ในภัทรกัปนี้โดยวงของพระพุทธเจ้านั้นจะต้อง อัญเชิญพระสารีริกธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานไว้ที่ดอยกัปปนคีรีรวมไปถึงพระพุทธเจ้าในอนาคตเบื้องหน้าคือพระศรีอานพระพุทธเจ้าก็ตาม
โอ้ขวัญใจค่อยเลยนี่
นะครับก็จะได้สืบวงของพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้
ขวัญใจทหารน้อย
ในการ อัญเชิญพระอุรังคธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ณดอยกัปปนคีรีเช่นเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็น ตำเป็นการระลึกถึงนะครับ พระองค์อันสำคัญของพระอรหันต์ทั้งห้าร้อยองค์ที่ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุมาประดิษ ที่มีความแห่งนี้นะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับพี่น้องทางแขวงสวรรณเขตนะครับที่มีพระธาตุ
อ๋อ
เรื่องเล่านะครับจากไป
ในบ้านร้านปลาหมึก นี่เคยออก
อะไรนะ
ครัวคุณต๋อย ครับผม King Octopus ก็หมายถึงว่าราชาปลาหมึก
อ๋ออันนี้เหรอ
อืม ไม่แพงนะยะ ถ้วยเล็กหนึ่งร้อยถ้วยใหญ่สองร้อยได้หลายตัวนะ
ไม่แพงแต่เราเคี้ยวไม่ขาด
มันนุ่มละลายในปากเลย
เหรอ
มันไม่เหนียวของเขาอ่ะ
อืม
เขาคัดพิเศษมา เขาไม่ได้ใช้การย่างนะเขาใช้การอะไรอ่ะ
เขาใช้อะไร แบบไหน
ไม่แน่ใจนะว่าทำยังไงเขา
ของวัยรุ่นของเด็กของทันสมัยเราไม่รู้เนาะ
เขาอบ ไม่ใช่อบ นึ่งเหรอ เขาย่างเหรอย่างย่างเตาไฟฟ้า เขาย่างเตาไฟฟ้า น้ำจิ้มเขา
อืม
น้ำจิ้มเขาดีมาก
อ่าโอเค นกกระทาหมุน
พระธาตุพนมนั้นก็ถูกสร้างขึ้นหลังจากที่พระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วเก้าปี นะครับในการนับศักราชของพี่น้องสองฝากฝั่งทั้งสปปลาวและพี่น้องชาวไทยจะนับศักราชหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี นะครับดังนั้นในการสร้างพระธาตุพนมเราสร้างเมื่อปีพุทธศักราชแปดเป็นปี ที่เก้าหลังจากที่พระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะครับซึ่งได้มีการสถาปนาตุพนมนี้ขึ้นนะครับณภูกำพร้าโดยท้าวพญาทั้งห้านะครับดังที่ผมได้นำเรียนไปแล้วก็คือท้าวพญาสุวรรณพิงคารแห่งเมืองหนองหานหลวงท้าวพญาคำแดงแห่งเมืองหนองหานน้อยท้าวอินทปัตแห่งเมืองอินทปัตถานครท้าวจุลนีแห่งเมืองจุลนีพรหมทัตและท้าวนันทเสนแห่งเมืองศรีโคตบูรณ์ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ก็จะถูกถ่ายทอดผ่านทาง บทขับร้องนะครับโดยวงขับป้องนะครับซึ่งจะได้ เสพงานนะครับด้วยเครื่องดนตรีปี่กลองนะครับระนาดนะครับตามขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีการถวายด้วยดนตรีชั้นสูงนะครับของ ทางอำเภอธาตุพนมนะครับที่จะได้บรรเลงสดแล้วก็จะมีการขับร้องรำตำนานองค์พระธาตุพนมประกอบการไหว้รำและการร้องรำด้วยนะครับ
ปลาหมึกของเป็นแล้วเหรอ หยุดแล้ว <laughs> เราจะเอาอะไร
ของเปรี้ยวเรากินไม่เป็น
อ้าวของเปรี้ยว <laughs> เอา เอาพ่อเหลือเฮอนะสิ ถามมาสิแม่จะซื้อให้เอาอะไร ฮะ โอ้โห เออ อันนี้คืออะไรเนี่ยป้าไทยบ้าน อันนี้คืออะไร
ไอ้นั่นไงไอ้อะไรนะไอ้เนี่ย
อะไร
กะละแม
กะละแมที่ยายสมอส่งมาให้จากสุรินทร์นั่นแหละ
อ๋อกะละแม เหรอ
อ่าอันนี้เขา
อ้าว
ของน้องปา
เจอของชอบแล้ว
วันนี้น่ากิน
อะไรนี่
นี่ไข่อะไรนะไข่
อ๋อ
ไข่ปิ้งทรงเครื่อง
ไข่ลูกบอก
หอยก็น่ากิน หอยน่ากินนะย่า
อืม
อันนี้ใช่หอยที่ตำส้มตำไหม อันเดียวกันไหม
ใช่ใช่อันเดียวกัน อันเดียวกันเลย
ไอ้นี่ไข่ปลาหมึกเหรอเธอ ไข่หอย
ป้าแตนจะไม่พลาด ไม่เห็นหอย
อ๋อนี่เขานึ่งสุกแล้ว
สุกแล้ว เขาน่ะ
แล้วเขาก็จะลวกให้เราอีกครั้งหนึ่ง
ลวกให้อีกครั้ง
ครับ
ป้าน้ำลายไหลเลยนะนะ
ถ้าอยู่นาค่อยจะกินอยู่แต่เดินทางค่อยไม่กล้ากิน
อ่า
ไข่นี่น่ากิน เนี่ยไข่นี่น่ากิน
ฮะ
เคยเคยเราเคยกินแต่ไข่ปิ้งที่มันมีเปลือกไง อันนี้เปลือกไม่มี รสชาติมันจะออกแบบแบบมันๆไหมหรือว่ายังไง เค็มมัน
อุ้ยอะไร
อืม
<laughs>
เอออะไรอ่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย
โอ้
โอ้
แมวอะไรเนี่ย ดูทำหน้า ทำหน้าเหมือนไอ้
อ๋อเหมือนไพลินเลย
ไพลิน ทำหน้าเหมือนไพลินเลย
อ้าวอ้าวอ้าวเหมือนไพลิน
ทำหน้าเหมือนไพลินเลยเวลาแบบงอนๆนะ
<laughs> เหมือนไพลินเลยเออ เออ โอเค อ่า <laughs> อ่า
โอ้นี่ไง แต่ง กระยาศาสตร์
ร้านต้องแวะ นี่นะคะ โรตีนสายไหมอยุธยานะคะ
อ๋ออันนี้เหรอมาจากอยุธยาเลยเหรอ
ก็ซื้อโรตีนไปฝากน้องน้ำมนต์
อ๋อนี่เขาทำสดๆเลยเนาะ ทำแบบสดๆเลย
ไม่ดูเลยนะ
มาจากอยุธยา
ว่าเราจะไม่ซื้อเยอะ ของกินไปฝากลูก เอาไปฝากลูกสรุปลูกกินหรือเปล่า
ลูกไม่กินก็นะก็ขนมาที่หัวข้าง
ฝากร้าน ฝากแฟนพ่อ
เพราะมันกรีดยาง ถ้าไพลินมาแล้วไพลินจะฮะฮะ โอ้ข้าวจี่ข้าวจี่ ข้าวจี่ คุณยิน โอ้ยมีแต่ของกินนะป้าไทยบ้าน ของกิน
น่ากินหกสิบบาท
เออ น่ากินหกสิบบาท
เออ
แล้วจะมันมีอยู่บ่เนี่ยเอ้ยได้อยู่เงินนี่ <laughs> มันได้เงินไหมเนี่ยลูกให้ซื้อให้กินเนี่ยอะ
ให้แม่ซื้อให้กิน
เอาหกสิบบาทนะแอนเลยเอานะ
เออหกสิบพอแล้วกำลังน่ากินพอดีพอดี เขามีพริกเกลือให้วะ
เอาไหนแอน
แม่เลี้ยงสตรอเบอรี่
<laughs>
อ่าอ่ะ
There are many obstacles along the way, but during those
เอาอันนั้นไว้
ซื้อไปฝากลูกอย่าง
We were overcame
กินไม่
เต็มไม้เต็มมือ
setbacks that have come us.
ใช้ได้บอกใช้ไม่ได้
So standing here,
แต่อย่างแรกที่ละมนจะกินน่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะ
it's easy to think
กินแม่สตรอเบอ รี่
that we accomplished something great, and we have.
อืม
ไม่เด็กเขาชอบกินไม่ได้
But the truth is,
อืม
hold,
น่ากินมากเลย ไป
เดี๋ยวนะ
กลับกัน
ค่ะ
โอเค คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากชมที่ติดตามให้ด้วย
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ